สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องน้ำตาลพาแซ่บด้วยค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาเก็บบักถั่วค่ะ แม่ค้าน้อยกำลังจะมัดบักถั่ว มาบักถั่วค่ะไปขายนำกันนะจ้า เห็นบ่จ้า สดสดใหม่ๆอวบๆกรอบๆค่ะ แม่ค้าน้อยกำลังมัด อันขอโทษด้วยค่ะ หันไปทางปุ่นบ่ได้มันมันแดดส่องไหม หันมาทางนี้บ่โอ้แม่ค้ามัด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 สิพาไปขายแม่ค้าน้อยลักจะมัดถั่วไปขายชำนาญค่ะน่ะเลี้ยวเลี้ยวนี่มัดจากสวนเลยเลยค่ะนี่ป้าบักทั่วเพิ่นลมหนาวมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยลมเย็นตอนเช้าพี่น้องสิไล่ตาเอามัดฝากติดตามช่องน้องน้ำตาลพาแซ่บในเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้าคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เด้อจ้าจะมัดบักทั่วซอยน้องน้ำตาลก่อนพอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ